ค่ะพี่น้องสวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้ มาพ้อกับ MAILY BAN BAN อีกไหมแล้วเนาะค่ะเนาะ MAILY BAN BAN มื้อนี้ก็สิมาทดลองเฮ็ดอันนี้ค่ะพี่น้อง เฮ็ดอัน เสียบกิ่งอันลูกพูนได้ไหมคะพี่น้องคะนี่พี่น้องเห็นบ่ เห็นอันตอนนี้มันช่วงเข้าช่วงที่เข้าหน้าหิมะเนาะค่ะเนาะ เฮาก็มาทดทดทดสอบทดลองเฮ็ดเบิ่งค่ะพี่น้องเสียบกิ่ง เขาเอิ้นอยู่นี่เขาเอิ้นริงเตโรสเตว่าซั่นว่านะมันสิออกลูกคือลูกพูนนี่ล่ะค่ะพี่น้องแต่ว่ามันสิเป็นสีเหลืองเนาะค่ะเนาะ บัดที่นี่ พี่น้องขออภัยด้วยค่ะเพราะว่ามันอยากมืดๆบ่มีแดดเนาะค่ะเนาะอยู่นี่บ่มีแดดค่ะพี่น้อง นี่ละแต่ว่าเฮาสิมา นี่ละทำการเสียบกิ่งกับต้นไม้ต้นนี้ล่ะค่ะพี่น้อง ที่นี่อันนี้มันเป็นสีเหลืองมันบ่คะที่นี่อยู่หลังบ้านน่ะมันมีสีดำสีดำลูกใหญ่กับสีดำลูกน้อย ชเวตเชนค่ะเขาเอิ้นชเวตเชนอยู่นี่แต่ว่าบ้านเฮาน่ะจะเอิ้นลูกพุ้น นั่นล่ะค่ะพี่น้องเดี๋ยวเฮาสิมาทำการตัดแต่งใส่ต้นนี้เนาะค่ะเนาะเฮาก็สิมา มาลงมือเฮ็ดกันเลยค่ะพี่น้องก่อนอื่นเฮาต้องไปหากิ่ง หากิ่งเอ่อ กิ่งที่อยู่หลังบ้านนะคะพี่น้องป้าค่ะเฮาไปเลือกกิ่งอันที่เฮาสิต้องใส่เนาะค่ะเนาะ ป้าค่ะไปเลือกกิ่งกันเลยค่ะพี่น้องค่ะ ตอนนี้เขาก็ได้มาฮอดหลังบ้านแล้วเนาะค่ะเนาะเขาก็สิมาตัดเอางา กิ่งของ ของลูกพูนนี่แหละค่ะพี่น้องของต้นพูนมันเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวเขาสิเอางาไปเสียบเนาะค่ะเนาะ ก็มาเรียกงาที่ว่ามัน ยังบ่ได้แก่หลาย อันนี้ก็เบิ่งใน YouTube มาค่ะพี่น้องค่ะเขาเบิ่งเบิ่งมาแล้วบัดนี้ลองเอามาเฮ็ดเบิ่งเนาะค่ะเนาะ คือว่าในใจนี่อยากได้ ต้นไม้ต้นนึงน่ะลายลายสีลายผลไม้ ก็เลยมาลองเฮ็ดเบิ่งช่วงนี้มันเป็นหน้า สิเข้าหน้าหิมะเนาะค่ะเนาะหน้าแหบค่ะพี่น้องหน้าที่ว่า อันใบไม้กำลังเปลี่ยนสีใบไม้อ่ะหล่นเปลี่ยนสีแล้วแล้วใบไม้กำลังหล่นค่ะพี่น้องเดี๋ยวที่นี่หิมะก็อีตก ที่นี่ ก็เบิ่งใน YouTube ก็อดใจบ่ไหวก็เลยอยากลอง ก็เลยอยากลองเฮ็ดเบิ่งค่ะพี่น้องว่ามันสิติดบ่ ถ้ามันสิติดก็เฮาก็ค่อยไปเบิ่งกันอีกไหมช่วงหน้า ฟูลิ่งหน้าอันฤดูใบไม้ผลิเนาะค่ะเนาะถ้ามันติดมันก็สิออกมาเฮาก็สิได้มีต้นไม้ อ่าหลากหลายสายพันธุ์หลากหลายสีเนาะค่ะเนาะเอาไว้กิน อยู่หน้าบ้านคือสิงามแท้สันได้ว่านะ อ่ะที่นี่ เดี๋ยว ลอง ลองมาเรียกเบิ่งพี่น้อง เอ๊ งานนี่ก็น่าสิใส่ได้ค่ะนะพี่น้องมันอ่อนอยู่มันบ่ทันได้แก่นะงานนะ เฮาก็น่าสิใส่ได้ นี่งานนี่ก็น่าใส่ได้ค่ะพี่น้องนี่ งานนี่ก็อ่อนคือกัน นี่เขาได้มีดมาละ เขาได้มีดกรรไกรมาแล้วเขาก็มาตัด ตัดเอา ตัดเอางานนี่อันแรกเอาไปเบิ่งเนาะค่ะเนาะ ได้ละงานนึง เดี๋ยวเอางานนี้ก็ใส่ได้ค่ะพี่น้องนี่งานนี้ก็อ่อนๆอยู่ เดี๋ยวงานนี้ไปนำเนาะค่ะเนาะนี่ งานนี้ไปนำ อันกิ่งที่เราตัดมานี่เนาะค่ะเนาะพี่น้องมันจะเป็นลูกพูนชนิดใหญ่ค่ะพี่น้องที่นี่เราไปเอาลูกพูนชนิดน้อยเนาะนำเนาะค่ะเนาะ เอ๊ะพี่น้องย่างไก่ <laughs> อันนี้ต้นเป็นต้นบักเชอรี่ค่ะพี่น้องเอาบักเชอรี่ไปใส่น้ำบ่คะพี่น้อง ลองเฮ็ดเบิ่งบ่คะพี่น้องค่ะ เอาเชอรี่ไปใส่น้ำในเปียงเขาอะลองเฮ็ดเบิ่งเนาะมันติดก็ติดมันบ่ติดก็บ่เป็นหยังดอกเขาตัดไปแค่กิ่งน้อยๆนึงเนาะค่ะเนาะ <laughs> เอาพี่น้องสิว่าจังได๋ว่าสิติดบ่อ๋อ ลองเฮ็ดเบิ่งเนาะค่ะเนาะเอาลองเฮ็ดเบิ่งติดบ่ติดก็ฮู้กันเนาะค่ะเนาะเฮาก็ตัดไปงานน้อยๆนึงบ่เป็นหยังดอกว่าอันนี้เป็นกิ่งบักเชอรี่เนาะค่ะเนาะเฮาตัดไปนำ นี่ไปนำ นี่ กิ่งบักเชอรี่ เอาไปนำเฮาอะ แยกไว้นี่ เดี๋ยว ที่นี่เราไปเอาต้น ต้นพุ่นค่ะพี่น้องต้นนี้บัดที่นี่ ต้นบักลูกพุ้นน้อย อันนี้เป็นลูกพุ้นน้อยค่ะพี่น้อง เขาเอิ้นว่าชเวตเช่น อหย่างใกล้ตื่นอย่างพี่น้องใกล้ตื่นนี่อย่างคือเลี่ยนมา ไม่อย่างเป็นหยังอ่ะ หรือว่ามันเห็นเฮามันแล่นมาซื่อๆเลย เรื่องใด โอ้ก็ตกใจหมดว่าไม่ได้หยังเข้าไปกิน สิเห็นเฮาแล้วเขาสิแล่นมาล่ะค่ะพี่น้องค่ะนี่แม่นหยังพากันเป็นหยัง พากันเป็นหยัง ฮะ <laughs> ว่าเฮาสิเอาอาหารมาให้เด้อเนาะบ่มีดอกอาหารน่ะ ให้กินแล้ว เออ ตกใจหมด อืม อ่ะสินี่ มาตัดลูกพูนต่อค่ะพี่น้องเอ้ยมาตัดกิ่ง กิ่งพูนต่อเอากิ่งใดดีน้อหอ กิ่งใดดีน้อนะ นี่พี่น้องโครงการว่าใช่มันขึ้นไปทั้งเทิงพุ่นค่ะพี่น้องอันกิ่งทั้งเทิงก็สิไปเอาอันข้างหน้ามาใส่คือกันถ้าเขาขึ้นไปแล้วนะ เดี๋ยวเสียมันมีสีดำสีเหลืองเนาะค่ะเนาะ ถ้าก็ลองเฮ็ดมันหมดทุกอย่างนี่ล่ะ เนาะว่ามันสิออกมาบ่มันบ่ออกมาก็บ่เป็นหยังค่ะบ่ซีเรียสค่ะพี่น้องค่ะถ้ามันบ่เป็นไปตามที่เฮาคิดนะต้นไม้มันก็บ่ตายค่ะพี่น้องมันบ่ตายเดี๋ยวเฮาก็มาเฮ็ดใหม่ก็ได้ สั้นเฮาก็ตัดงานนี่แล้วเนาะค่ะเนาะไปอันนี้เป็นลูกพูน เฮาก็ตัดงานนี่ไป อ่ะ เป็นลูกพูนหน่อยอันนี้ ติดก็ติดเนาะค่ะเนาะทดลองทดลองเบิ่งไปกับ MAILY BAN BAN ค่ะพี่น้อง เฮาบ่ฮู้ดอกว่ามันสิติดบ่ติดเฮาก็ลองเฮ็ดไปเนาะค่ะเนาะ เอาบักแอปเปิลไปใส่น้ำบ่ค่ะพี่น้อง บักแอปเปิล <laughs> พี่น้อง เอาบักแอปเปิลไปใส่น้ำเนาะ พี่น้องอันนี้เป็นต้นบักแอปเปิลค่ะพี่น้องเอาบักแอปเปิลไปใส่น้ำอันน่าลูกมันยังอยู่ก็ได้ลืมบ่เก็บลูกมัน ไป เออ แอปเปิล มีอีกไม้ลูกนึงพี่น้อง นี่อีกไม้ลูกนึง มีอีกลูกนึง สั้นเดี๋ยวเอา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 บักแอปเปิลไปน้ำค่ะพี่น้อง บักแอปเปิลมา บักแอปเปิลก็ได้โอ้ต้นหน้าบ้านคือจะได้หลายอย่างแท้ค่ะพี่น้องมีฮอดลูกพูนมีฮอดบักแอปเปิล มีฮอดบักเชอรี่ อันนี้เป็นต้นลูกแพรด้วยค่ะพี่น้องเป็นต้นเปียนนี่ เฮาบักเปียนนี่ไปใส่น้ำบ่ต้นลูกแพรน้ำบ่ค่ะพี่น้องเอาไปใส่หมดทุกอย่างเลยเนาะค่ะเนาะมันติดก็ติดมันบ่ติดก็แล้วไปเนาะค่ะเนาะ นี่มันจะมีต้นอยู่ ข้างหัวไก่นี่ก็มีอีกไม้ต้นนึง อ่ะ อันนี้ก็ตัดงานอีกละ นี่ เอาไปใส่กิ่งนิดหน่อย พี่น้อง เป็นการทดลองเขาเนาะค่ะเนาะ <laughs> จริงๆก็ต้องเฮ็ดเฮ็ดหนาฤดูใบไม้ผลิค่ะพี่น้อง เขาเฮ็ดทดลองเขาก็เฮ็ดไปเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะ คิดว่ามันน่าสิ มันก็เป็น มันน่า มันน่าติดอยู่ค่ะคิดว่านะก็บ่เป็นหยังดอกทดลอง ทดลองไปเนาะค่ะเนาะ ได้กิ่งไม้แล้วป้าปนี้เอาไปหน้าบ้านกันค่ะพี่น้อง พี่น้องนี่เป็นอุปกรณ์ที่เราต้องใส่เนาะค่ะเนาะ แต่ว่า ก็เป็นอุปกรณ์ที่เราต้องใส่แต่ว่าก็บ่ได้หมดทุกอย่างหรอกค่ะเพราะได้ไปซื้อของมา อยู่นี่อยู่ลากะเฮามันมีมีดปะคอน้ำค่ะพี่น้องมีดตัดอ้อยบ่บ้านเฮา นี่มีมีดแบบซี่น้ำได้ค่ะพี่น้องค่ะนี่ เห็นก็เลยเอามามันคือกันกับอยู่บ้านเฮาเนาะค่ะพี่น้องมันหายากเด้อค่ะมีดแบบนี้ เห็นบ่ เออก็เอามา นั่นแหละ แล้วก็มีดตัด อืมเป็นตัวนี้เนาะค่ะเนาะ ก็เอามา ลองเฮ็ดเบิ่งเนาะค่ะเนาะนี่แหละอันนี้ก็เป็นพวกเอ่อถ้าตัดเอาแล้วเขาสิเอาอันนี้ทา ทาอัน ทาแผลเขานะคะพี่น้องเอากระโปะแผลเขาไว้ ก็ซื้อมาเป็นกระปุกใหญ่เลย เนาะค่ะเนาะแล้วก็ อันนี้ก็ซื้อมามัดบ่ฮู้สิได้ใส่บ่เดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งอีกไม้เที่ยนึงเนาะค่ะเนาะ แล้วก็มีดคัตเตอร์ค่ะพี่น้อง ที่เราต้อง เอามา กรีดมาหยัง นี่ละประมาณประมาณนี้เนาะอันนี้เป็นกิ่งบักแอปเปิลค่ะพี่น้องก็สิมาตัด กิ่งบักแอปเปิล เอ๊ะก่อนหมู่เนาะค่ะเนาะ ได้ละกิ่งบักแอปเปิลออกจากสามกิ่งเนาะค่ะเนาะ ต้องมากรีดด้วยค่ะพี่น้องต้องต้องลอกเอาเปียกของมันออกเปียกของมัน ก็สิลอกออกจาก นี่ล่ะ สูตรนี่น่าสิยังบ่ทันได้มีคนเฮ็ดในเมืองไทยดอกค่ะพี่น้อง ต้องมาลอกเอาเปียกมันออกค่ะพี่น้องค่ะ ระวังมีดบาดมือนำด้วยค่ะพี่น้องค่ะอันนี้ก็หอกก็หัดเฮ็ดด้วยค่ะ MAILY BAN BAN นี่ก็หอกก็หัดเฮ็ดด้วยกันพี่น้องเอ้ย มันบ่มีผู้ใดเป็นมาแต่ในท้องดอกเนาะค่ะเนาะเฮาก็มา ต้องลอกออกให้หมดค่ะพี่น้อง ลอกบ่แม่นลอกออกให้หมดรอบนี่ค่ะเฮาก็เฮาต้องตัดไว้เนาะค่ะเนาะ ตัดเป็นวงกลมไว้เพราะว่าเฮาสิลอกเฉพาะหม่องหม่องที่อยู่ข้างล่างนะคะพี่น้อง เดี๋ยวพี่น้องลอกเสร็จแล้วเดี๋ยวสิพาพี่น้องมาเบิ่งอีกไม้เทียนึงเนาะค่ะเนาะ มันก็ใช้เวลาอยู่ค่ะเดี๋ยวคลิปมันสิยาวเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวคลิปมันสิยาวค่ะพี่น้อง พี่น้องหลังจากที่เฮาเลาะออกมารอบหมดแล้วเนาะค่ะเนาะ แล้วก็สิมาเจาะค่ะพี่น้องทีนี้ นี่แล้วกันเนาะค่ะเนาะให้มัน ตรงนี้แล้วกันเส้นมันสีมาจังจังสี่ แล้วอันนี้เป็นอันที่เฮา เฮาลอกเสร็จแล้วแล้วปลายปลายมันเนาะค่ะพี่น้องเฮาก็อัน เอามีดลอกลอกออกเนาะค่ะเนาะ ประมาณนี้แหละค่ะพี่น้องไมลี่ก็เป็นการทดลองเนาะค่ะเนาะก็มาลองเบิ่งถ้าไมลี่เฮ็ดติดพี่น้องก็เฮ็ดติดคือกันเนาะค่ะเนาะ นี่แหละแล้วเฮาก็เสียบลงไปในหูนี่เลยค่ะพี่น้อง นี่ เสียบลงไปในหู พี่น้องต้อง ต้องให้มัน สุดนะคะพี่น้องเดี๋ยวต้องตัดออกอีกไหมจังหน่อยมันยาวโพดค่ะพี่น้อง อ่ะตัดมาแล้วบัดนี้ก็มาลองเสียบเบิ่งว่า สิเป็นยังไง เออได้อยู่นะค่ะพี่น้องพี่น้องต้องให้มันสุดจังสี่นะคะเนี่ย โอ้ยได้ละนี่นี่นี่พี่น้องเสียบนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้องเบิ่งใหม่เทีนึง โอ้ย นี่พี่น้องพี่น้องเสียบลงไปเห็นบ่คะนี่ นี่ นี่ พี่น้องต้องให้มันจำจังสี่นะคะพี่น้องพี่น้องอย่าให้อันที่เขาเลาะออกนะ บ่ให้มันโผล่บ่ให้เห็นนะคะพี่น้องให้มันลงไปหมดจังซี่เลยค่ะพี่น้อง นี่ นี่โอ้ยได้ละ โอ้ยนั่นเฮ็ดก็บ่ค่อยสะดวกเนาะค่ะมันเป็นขาตั้งกล้องมันก็สั้นๆแน่ขออภัยด้วยค่ะเด้อ นี่ละประมาณนี้ล่ะค่ะพี่น้องนี่ได้แล้ว ได้แล้วได้แล้วได้แล้วนี่ ที่นี่ น่าจะได้อยู่ค่ะพี่น้อง อันนี้เป็นงาบักแอปเปิลเนาะค่ะเนาะถ้าเบิ่งว่ามันสิติดบ่เดี๋ยวเรามาลองเบิ่งกันปีหน้า อ่ะ พอเสียบง่าไม้ลงไปแล้วเนาะค่ะเนาะอันนี้ไปซื้อมาค่ะพี่น้องมันจะเป็นคล้ายๆว่า กาวเนาะค่ะพี่น้องกาวบ่ให้น้ำเข้าไปในอัน ในอันที่เฮาอันเฮ็ดไว้นะคะพี่น้องเฮาต้องเอา เอาตัวเนี้ยค่ะพี่น้องไปปิดไว้อีกไม่เทียนึง นี่ล่ะเดี๋ยว เดี๋ยวเอาไปปิดไว้เนาะค่ะเนาะ Ah, nur spielen, nur spielen. Nur spielen. เพื่อนว่าถามว่าเธอเฮ็ดอีหยังนะว่าซั่นว่า เสื้อเฮ็ดอีหยังว่าซั่นว่านะประมาณว่าเธอคือมีแต่เฮ็ดอันอันใหม่ๆลองเฮ็ดเรื่อยๆแท้นะเพราะเฮามักทดลองเนาะค่ะเนาะ นี่ล่ะ เฮามักทดลองเฮาก็เฮ็ดไป อันปลายมันก็แปะไว้คือกันเนาะค่ะเนาะปลายมันก็แปะไว้กันบ่ให้น้ำบ่ให้ มัน นี่ น่าสิใส่ได้แล้วค่ะพี่น้องนี่ ประมาณนี้แล้วค่ะพี่น้องพี่น้อง เดี๋ยวอันนี้มันยังบ่ได้แล้วเนาะค่ะเนาะมันคือมันบ่บ่ได้เห็นผลนะคะพี่น้องค่ะพี่น้องต้องมาลองเบิ่งตอน ตอนที่มันติดเนาะค่ะเนาะ ว่ามันสิเป็นจั่งใด ตอนนี้ยังบ่ทันได้บอกว่าเอาไปเฮ็ดได้ค่ะพี่น้องเพราะว่ามันอยู่ในช่วงการทดลอง เนาะเดี๋ยวที่นี่กิ่งต่อไปนะกิ่งพวกอื่นต่อไป ก็สิมาเฮ็ดกันจังซี่เนาะค่ะเนาะบัดนี้เนี่ยเฮาก็สิมีต้นไม้ต้นเนี่ย ต้นไม้ของเฮาต้นนี้ ปีหน้าเฮาสิมีผลไม้กินหลากหลายค่ะพี่น้องถ้ามันติดเนาะค่ะเนาะเอามาทาเบิ่งกันเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเฮ็ดเสร็จแล้วเดี๋ยวสิพามาเบิ่งใหม่เทื่อนึงค่ะ นี่ค่ะพี่น้องอันนี้ก็เฮ็ดไปแล้วเนาะค่ะเนาะตอนนี้เฮาก็ได้เฮ็ดไปเรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้องค่ะ นี่ล่ะ เดี๋ยวเฮามารอลุ้นกันว่าปีหน้าเขาสิออกมาบ่เนาะค่ะเนาะอันนี้เป็นลูกพุ้นสีดำค่ะพี่น้องเอามาไว้ทางนี้ นี่ นี่อีกไม้กิ่งนึงก็อยู่ข้างบนเนี่ย เห็นปะคะ นี่ เออ นี่ ถ้าเขาทนหนาวปีหน้าเขาก็สิโป่งมาเขาก็สิมีอัน ลูกเชวตแช่หรือว่าลูกพุ้นนะโผล่ออกมาทางนี้มันสิเป็นพวกงาใหญ่ๆในต้นเก้าของเขามันจะเป็นสีเหลืองมันบ่คะ มันสิอันนี้เขาเอามาเสริมนี่มันสิเป็นสีดำ นี่ อันที่เอามาเสริมนี่เป็นสีดำค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเรามาล้อเบิ่งกันเนาะค่ะเนาะว่าเขาสิ สิแตกออกมาบ่สิได้กินบ่สิเป็นดังที่เขาจินตนาการไว้บ่เนาะค่ะเนาะ นี่อันนี้ก็แม่นอันนี้ก็เป็นลูกพุ้นสีดำคือกัน แต่ว่าอันนี้สิเป็นลูกเล็กค่ะพี่น้อง โอ้ยลืมไปเลยว่าเอาอัน เอาอันนี้ไว้ใส่เนาะบาดทีนี่เนาะ เอาอัน เอาง่าของ เชอรี่นะไหมคะพี่น้องเขาก็เอามานำโอ้นี่นี่นี่เห็นแล้วเห็นแล้ว เห็นแล้วพี่น้องนี่อยู่ทางนี้นี่ นี่เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งใกล้ๆ นี่ เห็นแล้วค่ะอันนี้ อันนี้เป็นเป็นง่าของต้นเชอรี่เนาะค่ะเนาะนี่ เห็นไหมคะนี่ กล้องไม่ค่อยชัดเนาะค่ะเนาะนี่ นี่ละง่าของต้นเชอรี่เบิ้งว่าเขาสิติดบ่เนาะค่ะเนาะเดี๋ยวเรามารอลุ้นกันปีหน้าเนาะค่ะเนาะ อ่ะ พี่น้อง คลิปนี้ก็ต้องไปแล้วค่ะพี่น้องค่ะ บ๊ายบายจ้าเจอกันในคลิปต่อไปนะคะบ๊ายบายจ้า บ๊ายบาย